คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม เปิดฉากรบทักษิณลือกันหนักมาก ทักษิณหนีไปแล้ว ใช้เส้นทางธรรมชาติเผ่นไปกัมพูชา น่าจะยังครับ มีคำยืนยันจากทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ว่า ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ทักษิณตอบรับคำเชิญจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ว่าบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จะไปปาฐกถาในหัวข้อ ยาเสพติด อาชญากรรมข้ามชาติ มุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ที่สำนักงานปปส.เชื่อทวีเถอะครับ ทักษิณยังไม่หนีจริงๆ ถึงขนาดลงทุนการันตีหมดหน้าตัก ท่านทักษิณมีประสบการณ์ในการปราบปรามยาเสพติดและปัญหาใหญ่ของไทย คือแหล่งผลิตและสารตั้งต้นอยู่ตามแนวชายแดน จึงคิดว่าแนวคิดต่างๆของท่านน่าจะมีประโยชน์ในการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่ออาเซียนด้วย ใช่ครับ ประสบการณ์ในสงครามยาเสพติดของทักษิณถือเป็นตำนาน ยากที่จะมีนักการเมืองหน้าไหนสู้ได้ อีกร้อยปีก็ไม่มี โดยเฉพาะการฆ่าตัดตอนร่วมๆ สองพันห้าร้อย ศพ เมื่อตกปากรับคำเช่นนี้แล้ว หากทักษิณจะเบี้ยวก็ดูกระไรอยู่ แต่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หรอกครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จู่ๆทักษิณป่วยวิกฤตหนัก ห่างหมอไม่ได้อีกรอบก็เป็นไปได้ หรืออย่างกรณียิ่งลักษณ์หลอกให้บุญทรงไปรอที่ศาล แต่ตัวเองโกยแนบใช้เส้นทางธรรมชาติไปกัมพูชา ก่อนบินปลอไปลอนดอน ดูไบ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว อีกอย่าง สถานการณ์ปัจจุบันไม่เป็นคุณกับทักษิณสักเท่าไหร่ ที่เคยคิดว่ามีอำนาจล้นฟ้าจากการยึดอำนาจของลูกสาว วันนี้ง่อนแง่น แม้กระทั่งยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังพลิก จากไม่ต้องจ่าย สามจุดห้า หมื่นล้าน ต้องชดเชย หนึ่งหมื่น ล้าน ตัวแพทองธารดันไปสร้างเรื่องให้บรรดานักร้องจับขึงพืชด้วยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และประมวลจริยธรรม เพราะไปพบนักโทษหนีคุก ทั้งๆที่ตัวเองใช้เงินหลวงบินไปลอนดอน หลายเด้งครับ ดังนั้นหากทักษิณไม่ปรากฏตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด หรือแม้จะปรากฏตัวก็ใช่เป็นการรับรองว่าทักษิณจะอยู่ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไต่สวนกรณีนักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ ฉะนั้นข่าวลือทักษิณหนีจะยังคงลือกันอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนโน่นแหละครับ ครั้งนี้ทักษิณตัดสินใจลำบากมากว่าจะหนีหรือไม่ เพราะเงื่อนไขมันต่างจากคราวที่แล้วพอควร สาเหตุหลักที่ต้องนอนเอาเท้าก่ายหน้าผากคือลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่หากหนีทัวร์จะไปลงที่ลูกสาวเต็มๆในภาวะที่รถทัวร์มีคนขับคนนั่งชัดเจนขึ้นทุกวันแบบนี้หากตัดสินใจพลาดก็หมายถึงการล่มสลายของการเมืองตระกูลชินวัตร ทักษิณเห็นภาพสนธิลิ้มทองกุลกอดกับจตุพรพรหมพันธ์บนเวทีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็น่าจะมองอนาคตของลูกสาวออกว่าจะต้องเจอกับอะไรหากตัวเองหนีเอาตัวรอด คำพูดที่สนธิกับจตุพรทอดสะพานเข้าหากันน่าสนใจครับ วันนี้คนคนนี้ไม่ใช่คนเดิมแล้วซึ่งความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพื่อทวงคืนความถูกต้องให้พี่น้องประชาชนและอยากให้ประชาชนให้โอกาสจตุพรในการทำคุณงามความดีให้ชาติบ้านเมืองและเราต้องเปิดใจว่าคนที่หลงผิดแล้วไปเจอความเลวความชั่วร้ายของจริงอย่างน้อยเขาก็ยอมรับว่าทักษิณเลว ผมเต็มใจจะให้โอกาสเขาเพราะการที่เขากล้าขึ้นมาบนเวทีนี้แสดงว่าเขามีความกล้าหาญมากพอสมควรที่ผ่านมาเขาคืออีกหนึ่งคนที่ร่วมต่อสู้กับหลายเหตุการณ์ของปัญหาบ้านเมือง จตุพรพรหมพันธ์ผมรับเขามาเป็นน้องแล้ว นั่นคือคำพูดของสนธิ มาฟังจตุพรบ้าง ผมเชื่อว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีมานี้ภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็นขณะนี้ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นเพราะคำว่าทวงความถูกต้องให้กับคนไทยเป็นหัวใจหลักนำพาให้ผมมาพบกับคุณสนธิในวันนี้ คุณสนธิได้ชวนผมในขณะที่พบกันที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วว่าเราจะได้มีโอกาสถ้อยแถลงพร้อมกันโดยผ่านมาเจ็ดปีเพิ่งประสบความสำเร็จในวันนี้ วันนี้คงไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าประเทศไทยที่ผ่านมาผมจะอย่างไรทุกอย่างเป็นเรื่องเล็กส่วนเรื่องใหญ่ของบ้านเมืองในวันนี้คือจะนำพาให้ประเทศไทยเดินทางในทิศทางที่ถูกต้อง และพลิกฟื้นประเทศชาติขึ้นมาได้อย่างไรผมผ่านมาหลายเหตุการณ์มารู้ตัวอีกทีก็อายุหกสิบปี แต่ทันทีที่ผมประกาศรบกับนายทักษิณทุกคนก็กลับมาญาติดีกับผมเหมือนเดิม เราได้เห็นการเปลือยตัวอย่างล่อนจ้อนของนายทักษิณและเชื่อว่าหาคนไปตายแทบจะไม่เห็นในเวลาต่อมา ดังนั้นจึงควรมาเริ่มต้นความถูกต้องให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ ครับเป้าหมายคือทักษิณเป็นการเปิดฉากรบทักษิณรอบใหม่อย่างเป็นทางการ กรณีหนี สิ่งที่ต้องเจอแน่ๆคือความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ปล่อยให้บุคคลที่มีสถานะมินเมว่าอาจต้องกลับเข้าคุกเพราะที่ผ่านมาติดคุกทิพย์เพราะป่วยวิกฤตทิพย์หนีไปอย่างง่ายดาย แถมนายกรัฐมนตรีรู้เห็นเป็นใจให้เกิดการป่วยวิกฤตทิพย์ขึ้น อุ๊งอิ๊งจะรับผิดชอบโดยไม่มีพ่อช่วยอยู่ข้างหลังได้หรือไม่ กรณีไม่หนีสิ่งที่ต้องเจอคือหากการไต่สวนของศาลเป็นคุณกับทักษิณก็เตรียมฉลองเพราะสามารถอยู่เสือกทุกเรื่องได้ต่อไป แต่หากไม่เป็นคุณคุกครับ แต่จะเป็นการติดคุกที่ไม่ลากลูกสาวให้ลำบากไปด้วย ฉะนั้นรอชมครับ สิบสาม มิถุนายน ทักษิณจะติดคุกเพื่อลูกสาว หรือจะทิ้งลูกสาวเอาตัวรอด ยอดคุณพ่อจะเลือกทางไหน